ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วง
Phonics Fun! Hi, my name is Dream. Hi, my name is ไข่มุก
วันนี้ออกัสจะสร้างตัว A D id.
Today I'm gonna make the letter A and C. S. Today I'm gonna make the letter S, O, and L. S, O, L.
Are you ready?
Yes!
Let's
Let's make letters!
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่พวกเราจะสร้างตัวอักษรแล้วค่ะ อุปกรณ์ก็มี paper, marker and pencil.
Color and scissors. Tape and chopsticks.
ขั้นตอนแรกเราจะวาดตัวอักษรของเราลงบนในกระดาษค่ะ ต่อไปเราจะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิก เราจะระบายสีตัวอักษรของเรากัน ต่อไปเราจะตัดตัวอักษรของเรา เวลาใช้กรรไกรต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ ต่อไปเราจะติดตะเกียบเข้ากับตัวอักษรของเรา And there you have it. โอ้โห ทำไมตัว A กับตัว C ของน้อง Dream ถึงเป็นสีเขียวแบบนั้นล่ะคะ
มาจากคำว่า axis แปลว่ากดค่ะ พี่ออกัสอย่าไปแตะเชียวนะ มันอันตราย
แล้วตัวอักษรของไข่มุกเป็นอะไรคะเนี่ย
ตัว S ของไข่มุกเป็นเหล็ก ส่วนตัว O กับตัว L เป็นอิฐค่ะ ที่มาจากคำว่า solid
ที่แปลว่าของแข็งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ลองต่อยสิ โอ้โห เจ็บจริงๆด้วยค่ะ ตอนนี้ตัวอักษรของเราก็พร้อมแล้วค่ะ ได้เวลาที่พวกเราจะไปเชิญตัวอักษรแล้ว
Let's make words! I've got A and C. A says A. C says S.
I've got this. Id. E. D. Id. Let's say together. You said
S.
I said id.
S.
Id.
Acid.
Acid. Amazing. ไข่มุก it's your turn.
I've got S, O, and L. S says S. O says O. L says L.
I've got this. Id. E. D. Id. Let's say together. You said
S, O, L
I said id.
S R L
Id. Solid. เก่งมาก ๆ เลยค่ะ สนุกกันไหมคะ กับการผสมเสียงสร้างคำกันในวันนี้
สนุกค่ะ
แล้วมาสนุกด้วยกันใหม่ในรายการ The
Alphabet's Fun.
มาติดตามชมกันนะคะ ว่าครั้งหน้าเราจะได้สนุกกับเสียงของตัวอักษรอะไรสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย